สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอพูลวิลล่าชั้นเดียวสไตล์Modern พิกัดสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขายในราคาเพียง ยี่สิบห้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ พื้นที่ใช้สอย หกร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ที่ดินขนาดใหญ่ ขนาด หก ไร่ สี่สิบ ตารางวาเลยค่ะ สามารถจอดรถได้ สาม คัน สระว่ายน้ำขนาด เจ็ดคูณสิบสอง เมตร ตัวบ้านมี สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ มีห้องเสื้อผ้า ห้องพระ ห้องโฮมเทียเตอร์ ห้องทำงาน ห้องครัวฝรั่ง ห้องครัวไทย ห้องเก็บของใช้ในครัว ห้องซักรีด ห้องเก็บของ ห้องเก็บรองเท้า ห้องฟิตเนส ทุกห้องมีแอร์ทั้งหลังค่ะ มีลำโพงติดผนังทั้งในบ้านและนอกบ้าน ม่านไฟฟ้า สัญญาณกันขโมยรอบบ้าน กล้องวงจรปิดนอกบ้าน สิบห้า ตัวค่ะ ที่สระว่ายน้ำอีกหนึ่งตัว สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ สถานที่ใกล้เคียงห่างจากโลตัส สี่ กิโลเมตร ตลาดสดอุ้ยทา สี่ กิโลเมตร สนามบิน สิบเก้า กิโลเมตร เซ็นทรัลเฟสติวัล สี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ เซ็นทรัลแอร์พอร์ต สิบเจ็ด กิโลเมตร บิ๊กซีดอนจันทน์ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ สามารถสร้างบ้านเพิ่มได้อีกหลายหลังเลยค่ะ อากาศดี วิวดีมากเลยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ